วันนี้เราจะมาทำการเพาะเมล็ดมะม่วงหาวมะนาวโห่ญี่ปุ่นกันนะคะ อันนี้ที่เรากินคราวก่อนมีอยู่ 16-17 เมล็ดนะคะ
นี่เป็นเมล็ดที่เราแช่น้ำไว้ 4 ชั่วโมงแล้วนะจ๊ะนี่ เดี๋ยวเราจะมาเพาะกันเลย ดินที่ใช้เราก็จะเป็น ข้างล่างเป็นหน้าดิน ข้างบนเราจะเป็นขุยมะพร้าวนะคะ นี่
เขาก็จะหย่อนเมล็ดแล้วก็เอาขุยมะพร้าวกบบางๆนะคะ
อันนี้มะม่วงหาวมะนาวโห่ญี่ปุ่นนะจ๊ะที่เพาะเมล็ดไว้ 4 วันแล้วนะคะ เริ่มงอกแล้วนี่ค่ะ อันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้จะเป็น บอนสีนะคะ บอนสี พอดีไม่มีกระถางเราก็เลยเอาเม็ดมาฝากไว้นี่นะคะ สักต้นเขาจะยืด แต่นี้เราจะมาดู มะม่วงหาวมะนาวโห่ญี่ปุ่นของเรานะคะ ที่เพาะไว้เนี่ยค่ะ เริ่มแตกเริ่มงอกมาแล้วนะคะ นี่ อันนี้อีกกระถางหนึ่ง อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเม็ดเขาหรือเปล่านะคะ เพราะว่างอกต้นโตกว่าเพื่อน พวกนี้กำลังเพิ่งงอกนะคะเนี่ยเห็นเม็ดเขาอยู่เนี่ยนะคะ เพิ่งงอกนะคะ เนี่ยค่ะ งอกมาแล้วนะคะ แตกมา ต้นเล็กๆ อันนี้1 สัปดาห์แล้วนะจ๊ะนี่ งอกดีมากเลย งอกมานับได้ 14-15 ต้นแล้วนะคะ ทั้งหมดจากทั้งหมด 18 เม็ด งอกมา 15 เมล็ด ถือว่างอกดีทีเดียวจ้ะ
เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันต่อว่าจะเหลือรอดถึงตอนต้นโตนี่กี่ต้นนะคะ ไม่รู้ว่าจะกลายพันธุ์หรือเปล่าเพาะเมล็ด ถ้าเป็นต้นเพาะเมล็ดเขาก็จะได้กินลูกนานหน่อยนะคะ 3-4 ปีนะคะกว่าจะได้กิน